แล้วเหมือนไก่นะเมื่อกี้ <laughs> จังหวะมุกต้องมาแล้วพังปัง
ใช่
มา
เออได้ อันนี้กระจกแตกละ
กระจกแตกเลยครับผมเฮ้ยที่สองแล้ว
ซึ่งตอน ขึ้นเป็นที่สองเรียบร้อยแล้ว
นี่ ขึ้นมาที่สองเรียบ
ใช่
ซึ่งแบบที่หนึ่ง
นิดเดียวถ้าขึ้นใกล้ๆนิดเดียว
50,000ทุกคน50,000
ใช่
50,000 coin เนี่ยไม่ใช่5 บาทนะ
ใช่50,000 คอย
50,000 coin เนี่ยคือ80,000 บาทเอาไม่ใช่ ก็คือแบบว่าสามารถแบบว่าช่วยกันได้ทุกคน
เออ
ใจ
ใช่
คอยเป็นเหรียญเออ
ผู้ใด
ซึ่ง
คอย
ฟังมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแบบผม
อย่าง
เธอไม่เคย
ยอมใจทีมงานนะ
เป็น FC อ่ะ
เปลี่ยน
ไป
อู้อู้อู้ อู้ อู้ อู้อู้อู้
มีคุณโบคุณไอแอม
ลืมไปแล้วว่าร้องอะไร
คุณโบคุณไอแอมแล้วก็คุณโซซี
อุ้ย
อ่า น่าจะเป็นคนจีนนะครับส่งซุปเปอร์คาร์มาให้
ไหนฮะ
โอ้ย
คุณซออีนิกาวะ
อ่ะ
อ่า
ยังไง
อ่านมั่ว
ก็คือร้องเพลงอ่ะ
ร้องเพลง
สามเพลงด้วยกัน
คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม
ร้องไงล่ะเธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
ไม่เคยที่จะ
ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่
หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
ยน
เอ๊ะพอมาก
ฉันรักเท่า
เท่าไรลองมองมันไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไร บนฟ้าแสนไกล
อะไรนะเปิดคาราโอเกะได้นะฮะ
อ๋อ
เรา
เพราะว่า
ได้
เธอ
เปิดคาราโอเกะได้แล้วเราก็
แตกมาเราไม่ถูกนะ เพราะว่าจำเนื้อไม่ได้
อย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา
เป็นแค่ที่ปรึกษา
เขาจีบกันนะทุกคน
เราก็จบ กัน
กับเธอและกับเขา
แล้วมองกลับมา
มามีหัวใจให้ฉั
รู้ดีแก่ใจว่า
น มันไม่ง่ายอย่างนั้น
มันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา
มันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่
ก็ยอ
โอ้โห
ม
บทก่อนบทดีมันจะเป็นบทกรที่สี่เป็นบทกรที่ดีเราจะรับปฏิบัติ
ก่อนบทดีมันจะเป็นบทก่อนที่สี่เป็นบทก่อนที่ดี เราเธอ มันไม่จริงเธอปัดทิ้งทุกทีเอามาจากวรรณคดีไทย
มันไม่จริง คดีไทยอยากเปลี่ยนอะอยาก feel แบบเอามาจากวรรณคดี
อะ
เพลง
เพลง
ผมแบบว่าอยากกดเอฟเฟกต์มากเลยตอนเนี้ย
ใช่
เออมัน มือ
คุณเซเอมส่งให้เยอะมาก
จริงเหรอฮะ
จริงเหรอฮะ
ใช่คุณเซเอมซุปเปอร์คาร์อีกคันหนึ่งด้วยซ้ำเมื่อกี้นี้
มาอีกแล้วเหรอฮะ โอ้ย
โอ้โห
มีแต่คนบอกว่าลองเดี๋ยวผมเก็บตังค์มาทีละย้อนกลับมาทีหลัง เดี๋ยวผมร้องสดๆเลยก็ได้ฮะ
โอเคขอ
มองขึ้นไปบนฟ้า
มองขึ้นไปบนฟ้า
ใช่หนึ่งสองสาม
มองขึ้นไปบนฟ้า ลองนับดาวบนนั้นแทนหัวใจของฉันที่มีให้เธอคืนที่ดาวเต็ม ฟ้ามีแค่เธอกับฉันให้เราอยู่ด้วยกันในค่ำคืนที่สองเรา นอนนับดาว ขอให้
นี่
เพราะมาก
เธอยังอยู่ตรงนี้
จำได้เหรอ ข้ามคืนพ้น
เดือนพ้นปี
ทุกวินาที
เวลาที่มีเธอ จะอยู่กับฉันชั่วนิ รันดร์ได้เคยขอแค่เธอไม่ไปจากฉัน
จะขอ จะ นี
เพราะมา
่
ก
เดี๋ยวผมเก็บลิขสิทธิ์ย้อนมาทีหลังนะฮะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวขออัปเดตคะแนนหน่อยดีกว่า
ชด ยังไงครับ
เดี๋ยว ขอครับน่าจะเป็นไปได้นะฮะ
เฮ้ย น่าจะเป็นไปได้
เอ้ย
เดียว
อีกนิดเดียวกับลำดับที่หนึ่ง
มีความเป็นไปได้
30,000
มีความเป็นไปได้ที่เราจะได้ไปโผล่หน้าที่มาบุญครอง ไปได้
แล้วเรา
ถึง 15 วัน
ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแบบชีแสงด้วยนะขอบคุณไดโน่ขอบคุณเดอะเว
ขอบคุณ
ย์
The Way
ด้วยผมอุ้ยขอบคุณเค
มากเลยครับ